ตรรกศาสตร์ทั้งหมดที่เราเรียนมา ในนี้เขียนไว้หมดแล้ว ถ้าเราตั้งใจฟังมาตลอด และและเราเอาไปอ่านอีกนิดนึง น่าจะคุ้นเคยกับคำพูดอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับความหมายต่างๆนะลูก ตรรกศาสตร์ก็จะมีประพจน์เนาะ statement กับ proposition ต่างกันยังไง statement กับ proposition statement จะเป็นอะไรที่แบบเกือบเกือบเป็น proposition คือเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธที่เรารู้แหละว่ามันมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จแต่เรายังไม่ confirm โอเคไหมเช่น เช่น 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 ครูปุยเป็นครูคณิต
เปลี่ยนเฟซ
แต่เรายังไม่รู้จักครูปุยไง เป็น statement แต่พอเรารู้จักปุ๊บเออเป็น proposition โอเคไหม proposition ก็จะเป็นประโยคที่เราบอกได้แล้วว่าจริงหรือเท็จ ต่างจาก statement นิดนึง แต่ถ้าเป็นพวกประโยคคำถามประโยคขอร้องประโยคอะไรเนี่ยไม่ใช่ทั้งคู่เลย เช่น มันเอ่อขอตั้งหน่อยอย่างเงี้ย อุ๊ยใช่ไหมลูกประมาณนี้คำพูดเหล่านี้ที่เราไม่สามารถระบุค่าความจริงได้เลย แบบนี้ไม่ใช่ statement ไม่ใช่ proposition นะครับอ่ะสำหรับประพจน์หรือ proposition ครูขอเรียกเขาว่าประพจน์นะ proposition ถ้าเรานิยมใช้ตัวอะไรครับ ตัวพิมพ์เล็กนี้ไหมลูกตัวพิมพ์เล็กแล้วตัวพิมพ์ใหญ่ได้ไหมได้ได้ แต่ถ้าเรารู้ความจริงแล้วล่ะ เราอยากบอกว่าจริงหรือเท็จเราใช้อะไรครับ ตัว T แทนด้วย proposition หรือประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง T ใหญ่นะ T เล็กจะเป็นหน้าไดโนเสาร์ว่าแล้วเชียว T เล็กจะเป็นอะไรครับ proposition ปกตินะครับ ส่วน false ก็จะเป็น F ตัวเชื่อมก็เรียนหมดแล้ว ตาราง ตาราง ข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อ ใครรู้แล้ว ข้อสอบ final
สามสิบ สามสิบข้อ
สามสิบข้อ ใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบห้าข้อ
ฮะ
ใช่
อืม
ยี่สิบห้าข้อ
Teacher แตนบอกว่า Teacher แตนออกยี่สิบห้าข้อแล้วครูออกห้าข้อ
อันนั้นเป็นของห้องสิบแปด ของห้องสิบแปดเป็นสามสิบข้อ ของสิบเก้าก็เป็นยี่สิบห้าข้อ ใช่ แต่อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์สามสิบข้อ ก็ไม่รู้
อืม
เอ้ายังมีเซอร์ไพรส์อีกนะลูกนะ
นะ
เออ
ตามหาความ
ตามหาความเซอร์ไพรส์
ตามหาความจริงใจจ้ะ
อ่ะ หน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าว่าง เราก็สามารถไปเขียนตารางค่าความจริงไว้ได้นะครับ ท่องไว้เลย ไปเขียนแนะนำท่องแล้วก็ไปเขียนลงนะครับ เพื่อที่จะมาสำรวจตอนเราทำโจทย์อ่ะตัวอย่างเหล่านี้ ตัวอย่างเหล่านี้อ่ะลองทำดูตัวที่สองครับ ให้เวลาสำรวจก่อนสักสองนาทีนะครับ อ่ะอันนี้อันนี้ R เป็นจริง นกเขาชัดเจนโจทย์ให้มาทุกอย่างแล้วลูกเอ้ย R เป็นจริง S เป็น เท็จ และอันนี้เป็น เท็จ ถ้าเป็นเท็จแสดงว่าอะไรครับถ้าแล้วคือ หน้าจริงหลังเท็จ อันนี้ก็ต้องเป็นเท็จ เพราะฉะนั้น P เป็น เท็จ S เป็น
จริง
หืมต้องเป็นเท็จไง โจทย์ให้มาอยู่แล้ว F แล้ว R เป็น จริงข้างหน้าต้องจริงถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น จริง P เป็น เท็จ Q ต้องเป็น เป็น F เพราะ F ก็ต่อเมื่อ F ถึงจะเป็นจริง F ก็ต่อเมื่อจริงเป็น F ตารางค่าความจริงถึงจะบอกไงไปเขียนไว้ข้างหลังแล้วเอาขึ้นมาดูพร้อมเลยแต่มันจะพลิกมาดูยังไงแล้วก็แล้วแต่สุดแล้วแต่พวกเราจะใช้ skill ตัวเอง เอามาเทียบดูว่าเอ๊ะมันอะไรไงอาจจะช้าหน่อยลูกเรานึกออกไหมมียี่สิบห้าข้อเราทำช้าเราได้ยี่สิบข้อ แต่ถ้าเราทำเร็วรีบทำเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง มันอาจจะได้แค่สิบห้าข้อก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเอาเน้นๆข้อสอบไม่ได้ยากโอเวอร์ไม่เกินตัวเลยแต่มีบางข้อที่เกินตัวก็ไม่ต้องเอาก็ได้สำหรับคนที่ต้องการคะแนนที่แบบเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าออกง่ายเกินเดี๋ยวคนที่เขาทำได้เขาก็จะ เสร็จเร็วครึ่งชั่วโมงเสร็จยังไม่มีอะไรทำลูกสงสารเขา นะครับเพราะฉะนั้น P เป็น P เป็นเท็จ Q เป็น เท็จครับตอบข้ององูอย่างเงี้ย แล้วเวลาฝนฝนให้เต็มช่องนะ นะครับข้อสอบไม่มีผิดนะครับแต่ถ้ามีผิดเดี๋ยวครูให้ฟรีเอง นะครับสงสัยท้วงติงหรือทักถามได้ว่าหลังจากออกออกมาจากห้องสอบนะข้อนี้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือเปล่าถ้าผิดจริงโอเคเดี๋ยวครูให้ฟรีเลยข้อนั้น นะครับ ไม่มีปัญหาข้อสองผ่าน ว่า
P กับ Q มาเป็น F ได้ยังไง
P กับ Q ดีมากที่ถาม P Q มาเป็น F ได้ไงมันตามขั้นตอนลูกตามขั้นตอนจากตรงไหนตรงนี้เขาบอกว่าอะไรครับเอาจากตรงนี้ก่อนนะ S เป็นเท็จจริงไหม เพราะโจทย์ให้มา อ่ะครูไฮไลท์เลย นี่โจทย์ให้ให้มา โจทย์ให้มาเพราะฉะนั้นมันหรือ หรือเป็นเท็จเมื่อไหร่ นี่ถึงได้บอกนี่ตารางดูเลยตารางหรือ นี่คือตารางหรือครับหรือเป็นเท็จเมื่อ ถูกต้อง เพราะฉะนั้น P มีสิทธิ์เลือกไหม ไม่มีสิทธิ์เลือก P ต้องเป็น เท็จ ใช่ไม่มีสิทธิ์เลือกครับโดนละเมิดสิทธิ์เรียบร้อยพอ P เป็นเท็จอ่ะก็ต่อเมื่อเป็นจริงเมื่อไหร่เปิดดูก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเป็นจริงเมื่อ นี่ก็ต่อเมื่อเป็นจริงเมื่อเมื่อปึ๊บย้อนดู เมื่อมัน เหมือนกัน เห็นไหมต้องจริงกับจริงหรือเท็จกับเท็จ ถึงจะเป็นจริงเสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อเมื่อแต่ P เป็นเท็จไปแล้ว Q เป็นจริงได้ไหมล่ะ Q เป็นจริงได้ไหม ไม่ได้มันต้องเหมือนกันเพราะมันถูกบีบเป็นเท็จเป็นจริงทำไมต้องเป็นจริงเพราะเพราะตรงนี้ลูกต้องย้อนกลับมา step นี้ก่อนบอกว่าข้อความนี้เป็นเท็จแปลว่าต้องเป็นเท็จ เป็นเท็จถ้าแล้วเป็นเท็จได้เมื่อไหร่ เมื่อหน้าจริงหลังเท็จนี่ไงถ้าแล้ว เป็นเท็จเมื่อไหร่เมื่อหน้าจริงหลังเท็จเห็นไหม นี่แบบนี้ครับ อืมเพราะฉะนั้นแสดงว่าหน้าหน้าต้องจริงเลยสรุปว่านี่ต้องจริงครับเพราะฉะนั้นก็เลยถูกบีบว่า Q ต้องเป็น เท็จเท่านั้น ก็เลยสรุปตามนี้ วิเคราะห์ค่อนข้างเยอะอยู่ และต้องพูดตรงๆว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่อะไรที่จะมาอัจฉริยะข้ามคืนเน้นปริมาณไม่ได้เน้นอ่านให้เข้าใจเป็นไปไม่ได้เลยคณิตศาสตร์ นะครับมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเราเรียนวิชาพละ แต่เราเรียนแค่ส่วนศึกษา เรียนเรียนฟุตบอลเรียนแค่เทคนิคแต่ไม่เคยลงไปวิ่ง ตอนแข่งจริงเป็นไง มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะใช่ปะมันเหนื่อยเหมือนกันเราอ่านรู้หมดเลยจริงนี่พอสอบจริงเหนื่อยเพราะวิเคราะห์ไม่ออก ไม่เคยเจอโจทย์นะครับเช่นกันลูกเช่นกันยังมีเวลาอยู่นะสอบวันไหนนี่ อังคารปะ หรือว่าพุธ อันนี้สอบวันศุกร์มีเวลาอ่านตั้งนาน นะครับ ต่อไป ข้อสามเขาเนี้ยนี่ข้อสาม ตัวอย่างที่สาม อ่ะลองทำดูก่อนประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้วครูจะเฉลย อ่ะเล็ก อันนี้ให้ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ใช่ไหมลูกและอันนี้เป็นเท็จ จากตารางเป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จ กี่กรณี ทุกคนจำไว้ถ้าตัวเชื่อมเป็นได้แค่กรณีเดียวนั่นคือง่ายแต่เป็นหลายกรณี หายใจเข้าลึกๆยากเช่นถ้าครูเปลี่ยนถ้าแล้วเป็น หรือไปเป็นและยากทันทีเพราะและเป็นเท็จได้สามกรณี เราต้องแยกและใช้ความเท่ากันหรือคำว่าสมมูลมาช่วย นะครับอ่ะ โอเคต่อไปเป็นเท็จแปลว่าหน้า เนี่ย ในกระดาน ตอนที่สอนครูสอนอย่างนี้พี่เชื่อก็สอนอย่างนี้เขียนตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้ว อันนี้เอาแบบ ช้านะลูกปึ๊บเป็นเท็จแล้วก็โยงมาครับโยเท็จแปลว่าหน้าจริงหลังเท็จหน้าคือวงเล็บตัวเชื่อมมีและกับนิเศษ ใครเป็นตัวเชื่อมใหญ่ ตัวเชื่อมหลัก และตอนนี้ถ้าแล้วผ่านแล้วถ้าแล้วมันเป็น F F ละครูกำลังจะบอกว่ามาฝั่งซ้ายเป็น T ฝั่งขวาเป็น F นะแต่ T ครูจะให้ใคร ระหว่างและกับนิเสธ T ต้องให้และ และใหญ่กว่าลูก ถ้าเรียงกันใหญ่สุดคือก็ต่อเมื่อ เล็กลงมาคือถ้าแล้ว และศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเล็กลงมาคือและกับหรือทำซ้ายไปขวา และเล็กที่สุดคือนิเสธ ก่อนที่จะเป็นประพจน์นะ โอเคเพราะตรงนี้วิ่งมาหาใครครับ และเป็นจริงหรือเป็น เท็จ นี่หรือเป็นเท็จได้กี่กรณี ปีเดียวเห็นไหมมันถูกสภาพบังคับอัตโนมัติเพราะฉะนั้น F Q ต้องเป็น เท็จ R ก็ต้องเป็นเท็จ ได้ละ Q กับ R เป็นเท็จทั้งคู่พอ Q เป็นเท็จ อ่ะเพราะฉะนั้นนิเสธ Q ต้องเป็นเป็นอะไรครับ ก็นิเสธนี้ก็ได้นิเสธเท็จนี่ใช่ไหมลูก ก็เป็นจริง ก็เป็นจริงอย่างนี้เพราะฉะนั้น P P ถูกบังคับว่าต้องเป็น จริงครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อันนี้เขียน นิเสธ Q ขอเขียนเท่ากับแบบสามขีดนะจะได้แตกต่างจากเท่ากับของจำนวนจริง ใช่เท่ากับจำนวนจริงมันแค่สองขีดไงซึ่งใน ตรรกศาสตร์ถ้าเจอคำว่า equal แปลว่าเท่ากันทุกกรณี โอเคไหม equal แปลว่าเท่ากันทุกกรณีจำไว้นะลูกแปลว่าอะไรเอ่ยอย่างเช่น P แล้ว Q อ่ะมันจะ equal กับนิเสธ P หรือ Q เพราะเราไม่ได้เราไม่เรียนคำว่า equivalent เราไม่ได้เรียนคำว่า equivalent จึงไม่มีคำอื่นที่จะมาเรียกนอกจากคำว่า equal ขอใช้คำว่า equal แค่ในคาบเราว่า equal แปลว่า equivalent ของห้องสิบแปดห้องสิบแปดเขาได้เรียน equivalent นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ P เป็นจริงนิเสธ R เป็น จริงจริงแล้วจริงเป็น จริงตอบข้อขอไข่ อ่ะฝึกแบบเงื่อนไขคู่กันมาเพราะว่าอะไรครับเห็นไหมลูกอันนี้เขาบอกว่าหรือ หรือเป็น จริงโอ้โห สามกรณีเป็นไง ไม่มีสภาพบังคับเลย แล้วนี้ล่ะ ถ้าแล้ว เป็น จริง ก็สามกรณีช่วยแล้ว ถ้าเพราะฉะนั้นแบบนี้ต้องทำไงครับคงต้องเขียนตารางค่าความจริง เป็นถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับห้องสิบเก้า
มัน แล้ว P หรือ Q สมบูรณ์กับ P and Q
นั่นไงหนูเอาความรู้ของห้องสิบแปดมาใช้อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมคือถ้าเราเอาความรู้ของห้องสิบแปดมาใช้อ่ะมันตอบเร็วมาก นั่นแหละก็คือมันยากสำหรับห้องสิบแปดเอ้ยห้องสิบเก้าเพราะว่าเราเรียนประมาณสักเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันมันมีสามหัวข้อท้ายที่เราไม่ได้เรียนเหมือนเขา แต่ทำวิธีของห้องสิบเก้าได้ไหมได้โดยการใช้อะไรครับแบ่งกรณีคิดหรือตารางค่าความจริงนั่นนั่นเองแต่มันช้า นึกออกปะมันช้า นะครับแต่มันทำได้ไหมได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อเป็นข้อที่วัดระดับของเราอ่ะมันมี unseen แน่นอนลูกข้อสอบทุกที่มี unseen หมดแต่ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็น seen มันจะมีแค่บางส่วนที่เป็น unseen เฉยๆเป็นที่เราสามารถ advance ได้หรือเปล่าอันนี้เมื่อกี้ที่เพื่อนพูด มันง่ายทันทีเพราะว่าอะไรครับเพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน สมมูลหรือว่า equal equivalent กับตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นจริง ทำให้ R บังคับต้องเป็น จริงเพราะจริงแล้วเท็จมันเป็นเท็จ R เลยต้องเป็นจริงเพื่อที่จะจริงแล้วจริงเป็นจริงตามเงื่อนไขโจทย์บังคับมา โอเคนะนี่คือการวิเคราะห์ นะครับตอนนี้อาการเหมือนกับ โทรศัพท์รุ่นเก่ากำลังอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วเออเออแห้งๆติดบั๊กบ่อยๆแต่ละคน คือจะจะจะ run แอปใหม่ในเครื่องเดิมก็เหมือนกับงงงงอยู่จะไปทางไหนดีสู้ๆครับสู้ๆครับ เรารู้ว่าอันนี้พอ R เป็นอะไรครับพอ R เป็นจริง P แล้ว Q เป็น จริงเรารู้แค่นี้ แล้วข้อต่อไปนี้เป็นจริง R เป็นจริงโทษฟังดีๆ R เป็นจริงนิเสธ R เป็นอะไรครับ เท็จ ตรงนี้เป็น เท็จ จากตาราง ถ้าแล้วตัวแรกเป็นเท็จตัวหลังเราสนใจตัวหลังไหม จากตารางอ่ะถ้าหน้าเป็นเท็จหลังเป็นอะไรก็ไม่ก็ไม่สนคำตอบคือ จริงเสมอ อืม เป็นจริงเสมอพอเป็นจริงจากตารางอีกแล้วถ้าหลังจริงสนใจหน้าไหม ไม่จะได้เสมอ จริงเสมอข้อนี้เป็นจริงก็เลยถูก มันยาก สำหรับเรา แต่เป็นข้อสอบอันซีนข้อหนึ่งอยากได้เต็มต้องทำข้อนี้ให้ได้ แต่ถ้าบอกว่าพอใจค่ะไม่เอาข้อนี้ก็แล้วแต่เรา โอเคนะครูไม่ได้เสียบให้เรากาเดานะ ถ้ามีเวลาเหลือก็ลองนั่งทำดู นะครับอ่ะต่อไปมาอีกแล้วนิเสธเป็น เท็จและและเป็นเท็จ ได้อะไร ได้เท็จข้างหน้าเท็จ หน้าเท็จสนใจหลังไหม ไม่เป็นจริงเสมอก็ตอบจริงทั้งคู่ เอาเหรอเราโอเครออีกนิดนึงอ่ะชึบอ่ะมากำหนดให้ ตัวนี้เป็นเท็จปึ๊บแสดงว่า เท็จ Q ต้องเป็น เท็จอันนี้ก็ต้องเป็นจริงพอ Q เท็จนิเสธ Q เป็น จริงเพราะ Q ต้องเป็นอันนี้เศษ P เป็นจริง Q ต้องเป็น จริงเพราะฉะนั้นครูได้ P เป็น อ่า
นิคกี้ มินาจ
เฮ้ย Q เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเฮ้ยครูใส่ผิดครูรีบไปโทษทีเพราะฉะนั้นนิเสธก็ต้องเป็น เป็นอะไรครับ เป็นเท็จด้วยเพราะฉะนั้น P ต้องเป็น จริง เมื่อกี้ครูดูผิดตัวโทษทีครับ ใจร้อนไปหน่อยอ่ะเพราะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จ Q P เป็นจริง Q เป็นเท็จข้อใดต่อนี้เป็นเท็จข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง Q เป็น เท็จ P เป็นจริงจริงตอบอะไรครับ จริงข้อหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องทดแบบนี้ก็ได้นะมันมีถ้าแล้วทุกคนตั้งสิ่งในหัวเลยถ้าแล้วหลังจริงจริงหมด ถ้าแล้วหน้าเท็จเป็นไงจริงหมดข้อนี้จริง ข้อนี้ จริง เพราะว่าอะไร ต่างกันก็ต่อเมื่อเป็นเท็จ ถ้าแล้วอ่ะเป็นเท็จถ้าหน้าเท็จก็เป็นจริงอันนี้จริงอันนี้จริง เอ่ออันนี้ เท็จนี่ตอบข้อสาม เฮ้ยทำไมครูคิดเร็วประสบการณ์ครับยังไงเอ่ยตั้งใจฟังให้ทันนะ P เป็นจริงเราสนใจข้างหน้าไหม ไม่อันนี้จริงเสมอจริงแล้วเท็จก็ตอบเท็จจบ มันเร็ว มันเร็วแต่เราต้องประมวลผลด้วยซุปเปอร์คอมคอมพิวเตอร์เป็นเราต้องอัพอัปเดตเครื่องด้วยนอกจากอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วนะครับ อ่ะ ไอโฟน สิบห้าก็มาแล้วด้วย อย่าลืมอัปเกรดนะลูก อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ นิเสธเป็น จริงใช่ไหมลูกแล้วจริง แล้วเท็จก็เลยเป็นเท็จครับก็จบตอบข้อสามแบบเนี้ย เมื่อกี้ตามทันนะว่าเทคนิคการดูให้เร็วดูยังไงนะครับอ่ะผ่าน ปึ๊บ สักข้อหนึ่งข้อไหนข้อนี้ ที่น่าสนใจหน่อยๆอือหือ อารมณ์ข้อข้อสามเนี่ยเหมือนมีอัตนัยอยู่ห้าข้อย่อยเลยเนาะ เหมือนมีไม่มันมีปรนัยห้าข้อย่อยเลยที่ต้องคิดตลอด แต่มันมีแบบนี้จริงๆนะครับ นี่ข้อสี่อีกห้านาทีอาจจะไม่เพียงพอ อ่ะข้อห้าแล้วกันข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ อ่ะข้อห้า พี คิว อาร์ เป็นประพจน์โดยที่เป็นจริงนั่นไงและเป็นจริงไงเห็นไหม ก็จริงหมดเลย Q ก็จริง อันนี้ก็จริงพอจริง Q จริง นิเสธ R ก็ต้องเป็นอะไรครับ
เราเล่นเราเล่น
นิเสธ R ก็ต้องเป็น จริงหรือเท็จขึ้นอยู่กับ P ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยเริ่มงงแล้วคราวนี้คำว่าเป็นอะไรก็ได้ก็คือจะได้อะไรครับ สรุปจะได้อะไรจริงแล้ว P ได้ ใน P นิเสธ R โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูได้ P แล้วนิเสธ R เป็น จริง อือหือ ประพจน์ใดตรงนี้เป็นเท็จ อ่ะเราเรามาโฟกัสตัวที่เราได้ได้ก่อนลดรูปให้มันสิ้นสิ้นสุดก่อน Q เป็นจริงนะลูก กูแรงเงา Q เลยระบาย Q เลย Q เป็นจริง Q จริง Q จริงอ่ะ Q จริงจัดไปแต่ละก้อนถ้า Q จริงก้อนแรก มิอาจทราบได้ ตัวเลือกที่สองถ้า Q จริง อันนี้ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหม จริงก็ต่อเมื่อ P และ R ก็ได้ P และ R อันนี้สมมูลกับอะไรครับนี่อ่าขอเผื่อใช้ก็สมมูลอีกแล้ว สมมูลกับ นิเสธ P หรือนิเสธ R equal equivalent โอ้โหเป็นแบบในส่วนของข้อยากนะเนี่ย ในส่วนของข้อยากใครมีเพื่อนห้องสิบแปดก็ไปติวเขาก็ได้แล้ว อ่ะเพราะต่อไปแสดงว่าครูได้เนี่ยมันเป็นจริงครับแต่เพราะฉะนั้น P และ R ก็ไม่ใช่อยู่แล้วสรุปไม่ได้ เอ้ยแต่อันนี้มันเป็นอะไรเสมอ มันเป็นเท็จเสมอนี่ เพราะอะไรครับ นิเสธ P หรือนิเสธ R มัน equivalent กับนิเสธ P และ R เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้เป็นจริงเพราะฉะนั้น P และ R ต้องเป็นเท็จตอบข้อสองครับ เรียบร้อยเลย ข้ออื่นๆข้ออื่นๆข้ออื่นๆเป็นจริงบ้างเท็จบ้างแต่ตัวเลือกที่สองเป็นเท็จเสมอ ภายใต้เงื่อนไขของโจทย์ และจะมีข้อสอบข้อหนึ่งบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จ all case ก็แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเท็จ all all case คือทุกกรณี นะครับ
ข้อนั้นน่ะเออ